โอ้ นี่ครับ ปลาใหญ่มากครับนั่น นี่ครับวิธีการ เจาะ
ป้า พาน้องไปดิ ป้าพาน้องไปดิ ป้าพาน้องไปดิ บ้า อันนี้นี่น้ำลึกมาเลยอ่ะ
พอตายังก็อยากแต่ผมอยู่ในรูป
มันอยู่ในที่ มุมอับครับ แบบได้มือเลยครับ
แกงได้แล้ว
นี่ครับแกงได้แล้วใช้ลอกกอให้เยอะ <laughs> ไม่ต้องเน้นห้อยกับเน้นลอกกอ ใช้ลอกกอรักทุง นี่ครับเลยตัดผ่านตายเยอะๆนะครับ เยอะมากกับอาณาจักร นะครับ
อืม เปลือก
นี่ครับเห็นไหม ต่อยแล้วก็แควเปลือกออกมาครับ เดี๋ยวแควอันนี้ต่อเลยน้องตัวนี้นะ ระวังตกหินลูก ไม่เคยใครมาต่อครับเพราะว่า บางคนเขาอายคนครับเขาไม่กล้ามาทำนี่กัน แต่เราไม่อายคนครับ เราหากับข้าว เราอยากกินครับเพราะว่ามันหากินยากครับ เราไม่สนครับ เรามากับข้าวเราไม่ได้มาหลักข้องเคยครับ แค่นี้ครับนี่ ที่หยกเขานี่หินที่หยกหินก็นี่เราไปบ้านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อนๆ